สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะทำกับเรา เพื่อให้เห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับ ปัจจัยควบคุมอากาศไทยและสปป.ลาว FC แฟนคลับของผมนั้นยังคงขึ้นอยู่กับข้างบนครับยอมความกดอากาศต่ำที่เวียดนามตอนบนส่วนข้างล่างก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนแต่กลับพัดปกคลุมไทยด้วยกำลังที่อ่อนลงนะครับแบบนี้ทั่วไทยและสปป.ลาวจะมีฝนลดลงที่ย้ำว่าฝนลดไม่ใช่ฝนหายนะครับจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่งได้และเหลือพื้นที่เจอกับฝนตกหนักได้ก็แค่ในภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ครับส่วนมองทะลุต่อไปข้างหน้าครับ 10 ถึง 14 สิงหาคมลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังที่แรงขึ้นนะครับมาอยู่ที่ระดับกำลังปานกลางทำให้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์หน้าฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งมากขึ้นด้วยนะครับวางแผนการดำเนินชีวิตกันได้เลยนะครับเพราะว่าทั้งฝนลดและฝนเพิ่มนั้นก็คาบเกี่ยวอยู่ในช่วงเวลาหยุดยาวลองวีคเอนด์วันแม่พอดีครับสำหรับเรื่องของคลื่นลมทะเลในช่วงสัปดาห์ครับก็ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับยกเว้นในภาคตะวันออกที่หากมีฝนในทะเลคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 และคำแนะนำช่วงหยุดยาววันแม่ดังนี้ครับ เนื่องจาก 9 สิงหาคมยังมีคุณผู้ชมหลายท่านยังเจอกับฝนตกหนักบางแห่งได้นะครับ โดยเฉพาะในภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วน 10 สิงหาคมเป็นต้นไปก็จะมีคนเจอกับฝนตกหนักเพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นใครยังเจอฝนตกหนักจึงขอให้ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะตามพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มและต้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไว้ด้วยนะครับ คำแนะนำในการวางแผนรับมือกับสภาพอากาศจากนี้ก็คือช่วงวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคมฝนยังดูลดลงกันเป็นส่วนใหญ่อยู่นะครับใครมีแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งใดๆก็เตรียมกันได้เลยแต่ก็เหมือนเดิมครับใครอยู่ใกล้ด้านรับลมมรสุมก็ยังให้ระวังฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำเอาไว้ด้วยนะครับส่วนช่วงหยุดยาววันแม่เสาร์อาทิตย์ถึงจันทร์หน้าช่วงแรกวันเสาร์มีฝนยังไม่มากครับส่วนใหญ่คนที่มีฝนก็จะเจอได้ในตอนบ่ายถึงค่ำเน้นๆทางภาคใต้ภาคกลางตอนล่างซึ่งรวมกรุงเทพปริมณฑลด้วยและก็ภาคอีสานตอนล่างนะครับจากนั้นช่วงกลางวันของวันอาทิตย์ที่ 11 และจันทร์ที่ 12 ยังชิวๆได้ต่อครับแต่พอเย็นของทั้ง2วันฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นแบบหนักหนาขึ้นนะครับกันเกือบทุกพื้นที่เลยคุณผู้ชมสามารถใช้ข้อมูลนี้วางแผนหยุดยาวกันได้เลยนะครับส่วนถ้าใครเที่ยวทะเลก็ให้ระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในทะเลเท่านั้นครับส่งท้ายอัปเดตพายุในภูมิภาคบ้านเราครับตอนนี้พายุโซนร้อนหมายเลข 5 ชื่อมาริอาได้เกิดขึ้นแล้วทางตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นนะครับคาดว่าจะแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นในช่วงเช้าวันศุกร์นี้ครับและเคลื่อนไปทางเหนือของญี่ปุ่นพายุลูกนี้ไม่มีผลกระทบอะไรกับประเทศไทยนะครับแต่ใครไปญี่ปุ่นก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางด้วยครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทย โดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพราะนี่คือ360องศา Go Green สวัสดีครับ